เดือนนี้นะในเรื่องของการงานไพ่คุณสวยนะคะ แนวโน้มในรอบของเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะจบสิ้นภารกิจบางสิ่งบางอย่าง นะคะ เวลาที่มันเคยวุ่นวายมาก่อนหน้านี้มันจะดูเบาขึ้นแล้วนะคะในรอบของเดือนนี้นะเพราะว่าการทำงานบางอย่างอะโปรเจกต์บางอย่างมันจบไปนะคะหรือว่าบางคนเองทำงานได้ตามที่ตัวเองคาดหมายตามที่ตัวเองคาดหวังแล้วก็ปิดงานแบบจบสวยได้รับคำชมนะคะได้รับคำชื่นชมจากบุคคลที่เกี่ยวพันกับงานคุณโดยตรงนะอาจจะเป็นหัวหน้าคุณหรือว่าคนที่เป็นหุ้นส่วนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืองานมันค่อนข้างจะลงตัวดีมากเลยในรอบของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะในขณะเดียวกันนะบางท่านเองที่เป็นชาวราศีมังกรนะคะอาจจะมีการก่อนหน้านี้อาจจะมีการ ลงทุนลงแรงในเรื่องของการเรียนหรือว่าศึกษาอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเพิ่มทักษะเพิ่ม skill ให้กับตัวเอง แล้วมันจบมาแล้วนะคะคือหมายความว่าจบหลักสูตรแล้วถ้าใครทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยการที่ไพ่ขึ้นมาหน้าตาอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะจบในเรื่องของการเรียนนะคะจบสวยนะต้องบอกอย่างนี้นะสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจมุ่งมั่นทำมานะคะนะฉะนั้นในเรื่องของการงานเดือนนี้ถ้าตั้งใจจะทำอะไรเกณฑ์ของความสำเร็จมันมีสูงนะคะชาวราศีมังกรคะทุ่มเทไปให้เต็มที่เลยนะในเรื่องของการทำงานและผลตอบรับดีๆมันจะกลับมานะคะทีนี้มาดูในตำแหน่งของไพ่การเงินกันสักนิดหนึ่งนะคะเดือนนี้อาจจะมีการ ต้อง คิด ทบทวนอะไรบางอย่างในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนบางท่านที่เป็นชาวราศีมังกรเองอาจจะเจอจังหวะ ที่จะต้อง เบรกในเรื่องของการใช้จ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่างรัดเข็มขัดมากขึ้นแล้วอันนี้ ดูแล้วมันยังไม่จำเป็นก็อาจจะต้อง ชะลอเอาไว้ก่อนนะคะนะมันมีเกณฑ์ตรงนี้เกิดขึ้นมีการเลือกในการที่จะใช้จ่ายเงินออกไปมากขึ้นในขณะเดียวกันนะคะบางคนบางท่านเองเนี่ย การที่ไพ่หน้าตาตรงหน้าบีบี้มันปรากฏมาเนี่ยนะคะมันมีเกณฑ์ที่คุณเองเนี่ยอาจจะมีการเจรจากับบุคคลที่สามอ่ะคือบุคคลที่ทำธุรกิจหรืออะไรกันด้วยกันนะคะแล้วมันมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวพันกันตรงนี้นะ มันมีโอกาสที่เขาอาจจะมีการบอกคุณว่าเอ้ย อะไรก็ตามที่เคยดีลมาก่อนหน้านี้ตอนนี้พอก่อนหยุดก่อน นะเหมือนกับว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนยังไม่ได้ลงทุนกับเรื่องนี้ต่อนะคะประมาณเหมือนอาจจะมีการชะลอในเรื่องของการเงินบางอย่างที่มาจากบุคคลที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยนะเขาอาจจะมีการบอกว่าเอ้ยช่วงนี้ขอเบรกก่อนละกันหยุดก่อนละกันนะ ยังไม่ได้ ทำเรื่องนี้ต่อนะคะมันก็เลยทำให้การเงินของคุณในบางส่วน ที่เป็นรายรับบางอย่างอาจจะดูสะดุดไปชะงักไปนะคะแต่ว่าโดยรวมถามว่ามันยังเดินหน้าไปใต้ต่อไหมโดยภาพรวมนะการเงินส่วนอื่นๆของคุณยังโฟลว์ดีอยู่นะคะอ่ะบางท่านอาจจะต้องระวังในเรื่องของการจ่ายค่าปรับอะไรด้วยนะคะตรงนี้นะค่าที่จ่ายที่มันปรากฏขึ้นมาในหน้าไพ่นะทีนี้ มาดูในเรื่องของ ความรักและความสัมพันธ์นิดหนึ่งหน้าไพ่ของชาวราศีมังกรในรอบของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ มีความรู้สึกว่าทั้งคนโสดเอาคนโสดก่อนนะคนโสดเองอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ถ้าก่อนหน้านี้เคยมีใครเข้ามาปฏิสัมพันธ์นะคะมาคุยมาอะไรกับคุณเนี่ยนะมันจะเป็นช่วงที่มีการห่างออกมานะคะอีกฝ่ายอาจจะไม่อยู่หรือเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไกลมาจากเขานะคะมันมีการ ห่างออกมาตรงนี้นะคะแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าก็ยังนึกถึงยังระลึกถึงแหละแต่แบบเหมือนกับมันยังไม่มีโอกาสหรือมันไม่มีจังหวะที่จะได้มาใช้เวลาด้วยกันนะคะนะอาจจะเป็นการหายแล้วให้เพื่ออีกต่างฝ่ายต่างทบทวนตัวเองนะอันนี้สำหรับคนโสดนะ ส่วนคนมีคู่เองจากไพ่ที่มันปรากฏตรงนี้ก็มีเกณฑ์เหมือนกันมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะที่อาจจะไม่ได้อยู่กับคุณในช่วงเวลานี้นะคะนะไม่ได้อยู่กับเราในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นคุณเป็นฝ่ายเดินทางหรือไม่เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะมันเป็นฟีลประมาณนี้นะถามว่า จากไพ่เนี่ยสิ่งที่มันสะท้อนก็คือพอช่วงที่คุณมาอยู่กับตัวเองหรือคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะอาจจะห่างกันออกมาเนี่ยนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ทบทวนความรู้สึกตัวเองแล้วมันจะเกิดความรู้สึกว่า มันก็ อยากให้ moment บาง moment น่ะที่เป็น moment ดีๆระหว่างคุณกับคู่หรือคุณกับคนรักของตัวเอง มันได้กลับมาอีกมันได้แบบอยากไปอยู่ใน moment แบบนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นช่วงเวลาของการที่อาจจะมีห่างกันด้วยภารกิจหน้าที่การงานบางอย่างแต่ มันจะเกิดการตกตะกอนทางความรู้สึกมากขึ้นว่าเอ้ยเรา คิดถึงไหมเรารู้สึกยังไงกับอีกฝ่ายบ้างนะคะมันจะเป็นประมาณนี้นะ ในขณะเดียวกันมาดูในเรื่องของสุขภาพไพ่ปิดท้ายนะคะเดือนนี้ชาวราศีมังกร สุขภาพโดยรวมบี้มองว่ามันโอเคนะคะไม่ได้มีเรื่องอะไรที่น่ากังวลใจเป็นพิเศษนะแต่ชาวราศีมังกรอาจจะติดรู้สึกคิด อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินตลอดไพ่ของคุณมันขึ้นไปในทางนี้หมดเลยนะ คือจะค่อนข้าง concentrate กับเรื่องของการเงินนะคะเยอะนะบางคนมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรคือ คิดเรื่องเงินแล้วสบายใจไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ <laughs> เพราะว่ามันคิดเรื่องเงินแล้วมันสบายใจนะคะบางคนบางท่านเนี่ย การเงินในรอบของเดือนนี้อย่างที่บอกนะมัน อย่างที่บอกในไพ่ของการเงินไปเมื่อกี้ว่ามันยังไปได้นะคะแค่มันอาจจะมีปัจจัยเหตุอะไรบางอย่างที่มันสะดุดในบางเรื่องแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะคะในเรื่องของ ไพ่ในเชิงสุขภาพเนี่ยบางคนก็อาจจะมีการ ลงทุน บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์ของตัวเองเรื่องของสุขภาพของตัวเองใช้จ่ายเงินไปกับการซื้อแพ็กเกจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการดูแลตัวเองนะคะอารมณ์ประมาณนี้นะมันจะเป็นฟีลประมาณนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะโอเคค่ะสำหรับคำพยากรณ์ที่ส่งไปให้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมังกรในรอบของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาลุ้นกันต่อกับราศีถัดมานะคะว่าเป็นราศีอะไร